ก่อนตอนนี้สมมุติเป็นครูนะ สวัสดีมันจะ3 ครั้งคำว่าสวัสดีครั้งแรกเราจะพนมมืออย่างเดียวสวัสดีสวัสดีสวัสดี
อยู่ใกล้พัดลมเย็น
จับมือกันวันนี้เรามาเจอกัน แล้วก็แสนสนุกสุขฤทัยมือซ้ายเท้าสะเอว มือขวาชี้ ใครเป็นใครเรามารู้จักกัน ทีนี้ครูก็บอกฉันชื่อก็บอกชื่อฉันชื่อ ก็จือซื้อมูเจ้าของเด้อ ครูก็ไปก็จือซื้อมูเจ้าของเด้อ ค่ะโอเคพร้อมไหม อ้าวหันหน้าเข้าหากัน เอา หนึ่ง พนมมือไว้เลยหนึ่งสองสามสวัสดีสวัสดีสวัสดี วันนี้เรามาเนี่ยจับมือกัน ลืมไม่ว่ากันเพราะว่าเด็กอนุบาล
เด็กอนุบาล
เด็กอนุบาลจะต้องสอนย้ำคิดย้ำทำหน่อย มันไม่มีคน เอาซ้อมก่อน ซ้อมก่อนนะ เอาทีละ ไปทีละนิดเนาะ สวัสดีอย่าพาวอย่าพาว อันสวัสดีดูไรที่จะเป็นกระป๋อมกล้าตอบงอกงอก เราจะสวัสดีกัน ครั้งที่3ตอนนี้เราไหว้ไว้ก่อน คัดอันหนึ่งสวัสดีสวัสดีโอ้ย กระปอมแท้ๆกระปอมแท้ๆ เอาพร้อมนะหนึ่งสองสามสวัสดีสวัสดีสวัสดี เอายื่นมือมาจับกัน มาเร็ว วัน สองมือสองมือเราบ่เป็นฝรั่งเอาบ่เป็นฝรั่งอย่ามาเสกแฮน วันนี้เรามาเจอกันเอาสองมือของเราเนี่ยทาบก็ที่อก แสนสนุกสุขหรือไทย แสนสนุกสุขใจ พอว่าใครเป็นใครมือซ้ายเท้าใส่เอว มือขวาก็ชี้มันใครเป็นใครเรามารู้จักกัน พอครู จะเป็น